สวยเนาะ
สวัสดีค่ะ ช่อง Lek Ae Channel นะคะ EP นี้แม่เล็กพาทุกคนมาไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดถ้ำเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะคะ พร้อมแล้วก็เข้าไปไหว้พระข้างในถ้ำกันเลยนะคะ ทุกคน
โอ้ วัดถ้ำเขาย้อยนะคะ
วันที่แม่เล็กมานะคะ ทุกคนแดดร้อนมากนะคะ พื้นก็จะร้อนนะคะ เดินก็ <laughs> ร้อนมากค่ะ ผ่านเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีจุดคัดกรองนะคะ วัดอุณหภูมิค่ะ แล้วก็เราก็เข้ามานะคะ ก็มาไหว้พระนะคะ ไหว้พระปิดทองด้วยกันนะคะ ทุกคน
สาธุ สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ สมหวังสมพรสมปรารถนา ในสิ่งที่หวังทุกประการทุกคนนะคะ แม่เล็กก็ไหว้พระขอพรนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ อวยพรนะคะ อวยพรให้ทุกคน มีความสุขเช่นกันค่ะ
เชิญลงไหว้พระถ้ำอู่ทอง ทางลงถ้ำ
นี่ของวันพฤหัสนะ แล้วก็วันอังคารใช่ไหม วันพุธใส่17เหรียญต่อไปองค์ละเหรียญแล้วเอาน้ำมันเติมตะเกียงเหมือนกันแต่ว่าจ๋าจ้ะ ใส่วันพุธก่อน17อันนี้พฤหัสใส่19นอกนั้นองค์ละบาทลูกทอนคืน20บาทจ้ะ ไปเริ่มที่วันเกิดเราก่อนแล้วถึงจะใส่องค์ต่อไปนะ ตั้งนะโม3จบเลย
พี่บัว
วันอะไรจ๊ะ
วันอังคารค่ะ
อันนี้40 บาทนะ ไปสวดนะโม3จบแล้วหนูไปใส่วันอังคาร8 บาทต่อไปองค์ละบาทและเติมน้ำมันตะเกียงเจ้าแม่กวนอิมด้านหน้าเลย อังคารเนี่ยกำลังวันตกเลข8นะใส่8เหรียญก่อน
วันศุกร์ค่ะ
สวดนะโม3จบแล้วไปใส่วันศุกร์21เหรียญต่อไปองค์ละเหรียญแล้วเอาน้ำมันเติมตะเกียงด้วย40 บาทเท่ากันลูก อ่ะรวมกันมี2ชุดค่ะ
แบงค์ร้อยดีมา
ทอนคืน20 บาทนี่ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้วันอังคาร วันอังคาร ไหว้ก่อนแล้ว
อันนี้เหมือน
สีชมพูหมายถึงความรักสีขาวหมายถึงความสุข สีอะไรลูก เอาสองสีเลยเหรอ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ